มตินะสมมติมีข้อกล่าวหาเนี่ยเป็นเรื่องสมมตินะครับผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงเดี๋ยวลุงป้อมจะมาฟ้องกูเข้าไป นะครับก็ถ้าอยากจะร้องลุงป้อมเกี่ยวกับเรื่องยุบพรรคพลังประชารัฐก็ไปที่กกตนูนคนละศาลกันนะครับ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนแต่ถ้าเรื่องมีการเรียกรับ เอ่อเรียกรับเงินเรียกรับผลประโยชน์หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าอันนี้ก็ไปที่ศาลฎีกาเพราะลุงป้อมเป็นรองนายกขณะที่มีคลิปเสียงเรื่องที่มีอะไรเรื่องเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยจริงเท็จยังไงไม่รู้สมมุติว่ามีมูลก็ต้องไปที่ปปช นะเพราะฉะนั้นปปชจะมีอยู่สองเรื่องนะเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะเรื่องนะครับนะตามคลิปนะมาตรฐานจริยธรรมอันนี้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะผมเคยทำให้กับท่านสสอนุรักษ์อดีตสสเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันรักกันมากตอนนี้แกก็ไปอยู่ในเรือนจำแกก็ยอมรับความจริงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราโดนคดีอาญาหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าเรียกรับผลประโยชน์อะไรพวกนี้เราจะโดนจริยธรรมคู่กันไปเลยอันนี้ผมให้ความรู้ในฐานะที่เคยเป็นทนายของท่านสสอนุรักษ์นะครับนะเพื่อนผมเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับก็คือว่าก็โดนคดีจริยธรรมร้ายแรงไปเลยสมมติลุงป้อมโดนแจ้งเนี่ยนะนะโดนกล่าวหาว่าเรื่องจริยธรรมเรียกรับเงินสมมตินะเป็นเรื่องสมมตินะลุงป้อมจะโดนหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าเข้าไปด้วยนะถ้าฟังว่าผิดจริงลุงป้อมก็โดนหนึ่งสี่เก้า นะบทลงโทษจำคุกก็เทียบกับคดีสสอนุรักษ์เพื่อไทยที่ผมเคยทำมาเพื่อนผมโดนไปก็หกปีนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะส่วนเรื่องยุบพรรคถ้าเกิดหัวหน้าพรรคการเมืองไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายไปรับเงินผิดกฎหมายเข้าพรรค นะเพราะมันมีข้อความว่าอะไรเอาเงินมาแล้วมึงรับมาแล้วจะแบ่งกันยังไงนะครับอีกคนที่อยู่ในคลิปก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าผมไปอธิบายนายครับอ่าอะไรทำนองนี้สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้ผมพูดสมมตินะให้ความรู้ทางกฎหมายก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับลุงป้อมความจริงเนี่ยผมเป็นคนรักลุงป้อมนะเพราะว่าผมชอบลุงป้อมแกเป็นคนน่ารักใจดี นะก็มีนะข่าวลือที่ผมได้มานะจากพวกนักการเมืองเนี่ยเขาบอกมีคนไปหลอกลุงกันเยอะ ไอ้พวกที่พยายามไปหลอกลุงเนี่ยไปหลอกตังลุงกันเยอะหลอกว่าจะเอาสสมาเพื่อไทยห้าสิบคนอ่าก้าวไกลยี่สิบอะไรต่างเอาไปหลอกลุงว่าหวังว่าจะได้เงินจากลุงคนละล้านสองล้านอะไรเนี่ยไม่มีข่าวลือนะนะครับเขาเล่าให้ฟังเพราะว่าลุงตังเยอะ นะครับแต่ว่าผมว่าตังอาจจะไม่ใช่ของลุงหรอกอาจจะมีพวกนายทุนนายทุนเขาอาจจะรักลุงอะเพราะลุงก็เป็นคนที่มีคุณงามความดีอยู่ในอำนาจมา แปดเก้า ปีแล้วนะนะครับนะก็อาจจะ มีคนที่รักลุงเกรงใจลุงเขาจะให้ลุงให้เงินกับลุงก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วลุงป้อมจะไปรอดไหมนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะเพราะลุงป้อมแกก็อยากเป็นนายกการอยากเป็นนายกของลุงไม่ใช่เรื่องผิดนะเพราะแกเป็นมาทุกตำแหน่งแล้ว นะเหลือตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งนายกก็ให้แกเป็นสักเจ็ดวันสิบวันก็ยังดีแต่แกยังไม่ได้เป็นแกอยากเป็นลองเป็นเบอร์หนึ่งบ้าง นะนะขอเป็นเบอร์หนึ่งนะขอเป็นเบอร์หนึ่งในใจเธอนะครับแกก็อยากจะเป็นนายกแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ก็เป็นนายกสมาคมไปก่อนนะลุงนะนะครับเป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมาชอบลีลาลุงเพราะว่าแกเป็นคนที่อารมณ์ดีใจดีนะไปเที่ยวต่างประเทศผมไปเจอไกด์ผู้หญิงยังบอกเลยลุงติ๊บครั้งละห้าหมื่นไปฮ่องกงอะนะ พอทิปอ่าน้องก็ไปไหว้ครั้งจะให้อีกห้าหมื่นลูกน้องบอกเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาไปแล้วห้าหมื่นจะมาเอาอะไรคือลุงป้อมเป็นคนใจดีตังเยอะนะตังก็อาจจะไม่ใช่ของแกแล้วอาจจะเป็นของคนที่รักแกแล้วก็จ่ายแทนแกก็ได้เท่าที่ผมทราบมานะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเพื่อไทยเอาคืนก็เห็นได้ข่าวว่านอกจากไปร้องปปชแล้วนะ ไปร้องกกตแล้วก็ยังไปร้องปปงตรวจสอบเส้นทางเงินว่าลุงป้อมเนี่ยมีเงินเข้าออกเยอะไหมนะถ้าเข้าออกเยอะลุงป้อมอาจจะโดนฟอกเงินหรือเปล่าคำว่าฟอกเงินหมายถึงนะช่วยจำหน่ายจ่ายเอินจำหน่ายจ่ายโอนหรือรับเงินที่มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นซื้อขายตำแหน่งข้าราชการอย่างนี้สมมตินะสมมตินะแต่ผมเชื่อว่าลุงแกไม่ได้ทำหรอกถ้าผมเชื่อว่าลุงทำนะเดี๋ยวลุงแม่ก็มาฟ้องกูหมิ่นประมาทเอาเป็นว่าเวลาเราจัดรายการต้องบอกว่าเราไม่เชื่อว่าลุงทำนะเราช่วยกันพูดแบบนี้นะไม่เชื่อว่าลุงทำเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปตรวจสอบว่าลุงเนี่ยมีการได้รับเงินมาจากการซื้อขายตำแหน่งไหมถ้ามีปุ๊บเขาก็ไปร้องฟอกเงินเห็นได้ข่าวนายพร้อมพงษ์เสด็จพี่เขาก็ไปตรวจสอบที่ปปง นะครับผมส่งเสริมครับรัฐบาลตรวจสอบ ลุงป้อมลุงป้อมตรวจสอบรัฐบาลดีครับร้องเยอะๆยิ่งดีครับ นะครับนายกอิงนะครับหรือคุณหนูอิงนะครับคุณทักษิณนะครับ นะครับอย่าไปโวยวายครับเวลาเราโดนตรวจสอบอย่าไปโวยวายครับสมัยพวกคุณเป็นฝ่ายค้านคุณก็ตรวจสอบชิบหายเลยตรวจสอบลุงตู่ นะรัฐมนตรีของคุณผู้หญิงนะคนหนึ่งอะ ยังขึ้นเวทีปราศัยเมื่อไหร่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะเมื่อนั้นเราจะดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ทันทีป่านนี้แม่งผ่านไปหนึ่งปีเลยมึงยังไม่ดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์เลยเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบครับอย่างรายการผมเนี่ยไม่ใช่รายการเชียร์รัฐบาลถ้าผมมาเชียร์รัฐบาลวันไหนวันนั้นก็แสดงว่าเขาโอนเงินมาให้ผมเรียบร้อยแล้ว นะครับนะถ้าเขาโอนมาเรียบร้อยแล้วผมก็นะต้องเปลี่ยนจาก ติดตามผลงานรัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็กลายเป็นเชียร์รัฐบาลครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับเงินก็ยังไม่โอนมาถ้าโอนมาปุ๊บก็ต้องเชียร์รัฐบาลนะจำไว้เลยนะถ้าช่องทีวีช่องไหนสำนักข่าวไหนนะหรือไม่ก็ ช่อง YouTube ช่องอะไรต่างๆถ้าเชียร์รัฐบาลคืออันนั้นต้องได้ตังค์ มันไม่มีหรอกครับเชียร์แล้วไม่ได้ตังค์ไม่มีจะเชียร์ไปทำไมล่ะครับนะนี่ผมก็รอนะครับเมื่อไหร่เขาจะโอนมานะครับถ้าโอนมาปุ๊บผมก็เปลี่ยนเป็นเชียร์แล้วครับทักษิณเป็นคนเก่งสามสิบบาทรักษาทุกโรคตอนนี้จะพัฒนาเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่นายก อิงเป็นคนเก่งอายุสามสิบแปดน้อยที่สุดในประวัติการเมืองไทยประเทศไทยโชคดีครับได้ทั้งพ่อและลูกมาเป็นนายกช่วยกันทำมาหากินเอ้ยไม่ใช่ช่วยกันทำงานเห็นนะถ้าเราถ้าเขาจ่ายตังค์มานะเราต้องไปแนวนั้น นะก็ต้องดูว่าใครให้เงินมาเราก็ต้องเชียร์ไปงั้นนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าตราบใดที่ผมยังไม่ได้เชียร์รัฐบาลก็แสดงว่ายังไม่ได้รับจ้างมาเชียร์นะครับนะรายการของผมนี่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเป็นรายการที่เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนผมไปอ่านคอมเมนต์เมนต์ในโซเชียลไปคุยกับประชาชนเขาอยากรู้อะไรเราถามแทนประชาชนอย่างเมื่อเช้านี้พี่น้องชาวเชียงรายบอกว่าถามนายกอิงว่าเมื่อไหร่จะลงพื้นที่ เมื่อไหร่จะหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เชียงรายนี่ผมถามนายกอิงนะเมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่ครับจะลงเชียงรายเชียงรายจะตายกันหมดแล้วจะมีแผนงานยังไงอะไรต่างนี้ผมขอเป็นปากเป็นเสียงนะเพื่อไทยเนี่ยเคยมีฐานเสียงในเชียงรายและเชียงใหม่ นะครับสสนะครับอย่าลืมนะครับโผล่หัวไปดูด้วยนะครับ อ๋อทหารไปแล้วนะครับทหารไปแล้วทหารมีเครื่องมือครับมีรถมีอะไรต่างอันนี้เราต้องชื่นชมทหารครับ ทหารเนี่ยที่มันไม่ดีก็คือพวกที่ปฏิวัติมีไม่กี่คนครับไอ้พวกนี้รวยมีเป็นพันล้านหมื่นล้านพวกทหารปฏิวัติไอ้พวกนี้รวยหมดแต่ทหารที่ไปลงพื้นที่เนี่ยพวกนี้ทหารทหารของประชาชน ทหารของประชาชนที่แม่งไม่รวยแล้วครับก็คือพวกลูกหลานพวกเราเนี่ยลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ยพวกนี้ไปช่วยครับนะต้องขอบคุณครับขอบคุณทหารพี่น้องทหารที่ไปช่วยนะครับนะครับนะขอบพระคุณนะก็ขออนุญาตเป็นปากเสียงแทนชาวเชียงรายนะครับ นะครับจะทำยังไงครับจะกินจะอยู่ยังไงหลังจากนี้ไม่มีอาชีพครับเขาฝากถามนายกอิงจะช่วยเหลือเขายังไงครับงบประมาณจะมีหรือผมว่าดูแล้วไม่น่ามีนะนะครับเท่าที่ผมทราบมาจากนักการเมืองบอกงบประมาณเราไม่มีเราลำบากก็วันนี้ก็แถลงงบประมาณก็ดูนะครับนะครับก็ฝากพรรคฝ่ายค้านก็ช่วยตรวจสอบ การทำงานฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบติดตามว่ารัฐบาลได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ไหมฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่แก้ปัญหา นะครับรัฐฝ่ายค้านไม่มีหน้าที่แก้ปัญหาของประเทศมีหน้าที่ติดตามว่ารัฐบาลได้แก้ปัญหาของประเทศ เพียงพอดูแลประชาชนเต็มที่หรือไม่อย่างไรหน้าที่ของฝ่ายค้านคือตรวจสอบฝ่ายค้านไม่มีหน้าที่เอาถุงยางชีพไปแจก เพราะว่าถ้าฝ่ายค้านต้องเอาถุงยางชีพไปแจกฝ่ายค้านก็ต้องไปไงไปไถเงินประชาชนมา ไปตบทรัพย์มานะครับเพราะว่า ฝ่ายค้านได้รับเงินเดือนแค่คนละแสนกว่าบาทหน้าที่ของฝ่ายค้านพรรคประชาชนคือลงไปดูปัญหาแล้วก็จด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 มาถ่ายรูปถ่ายคลิปมาแล้วมาพูดในสภาหน้าที่ของฝ่ายค้านมีแค่นั้น ไม่มีหน้าที่เอาของไปแจกนะครับเอามาม่าห้าถุงอะไรต่างๆไม่มีหน้าที่ต้องเอาไปแจก นะครับชัดเจนนะ เพราะว่าเราไม่มีอำนาจฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีมีงบประมาณมีอะไรต่างๆแต่อย่าไปโกงกินงบประมาณอย่าไปหักหัวคิวอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็พี่เดก็ฝากมานะครับนะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูนะครับว่าวันนี้การแถลงนโยบายจะเป็นยังไงบ้างเห็นได้ข่าวว่าสองวันนะนะครับเท่าที่ทราบนะครับก็วันนี้จะมีการแถลงนโยบาย นะครับเรื่องน้ำท่วมนี่หนักเลย นะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะต้องโดนด่ายับเพราะอะไรนโยบายแปรปรวนยิ่งกว่าพายุหมุนอีกอะนะนะครับนะครับใครดูนะครับเรื่องดิจิตอลเนี่ยโดนด่ายับนะครับว่ามันคุ้มค่าไหมนะนะบ้านเมืองจะชิบหายก็ยังจะแจกไหมทำไมไม่เอาเงินตัวนี้ไปช่วยชาวเชียงรายนะครับต้องโดนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็นโยบายก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอันนี้โดนแน่นอนเพราะเป็นเรื่องใหญ่นะครับอันที่สองเรื่องน้ำท่วมจะแก้ยังไงแผนงานต้องมีแผนงานนะครับไม่ใช่มีแค่คำพูด นะเราตั้งใจนะเรา เอ่อตั้งใจพูดแค่นี้นะมันช่วยเหลือประชาชนอะไรไม่ได้ต้องมีแผนงานนะทำยังไงจะอพยพคนไปไหนพืชผลทางการเกษตรจะทำยังไงและหลังจากนี้พี่น้องประชาชนจะกินจะอยู่ยังไงถนนหนทางจะทำไงหมาเหมือทำไงต้องมีแผนงานที่ชัดเจนนะครับนะก็ติดตามมาต่อไปนะ เนี่ยดูรูปดูอะไรต่างๆเนี่ยห้าแยกพ่อขุนเชียงรายยังไม่รอดน้ำมาไวนะสูงกว่าหนึ่งเมตรต้องปีนหลังคารถรอความช่วยเหลือรออยู่นั่น นะพรรคเพื่อไทยบอกว่าความเดือดร้อนประชาชนรอไม่ได้แต่ทุกวันนี้ประชาชนรอนายกอิงอยู่นะครับเมื่อไหร่จะไปสักที นะจะให้รอนานเท่าไหร่ก็ต้องรอครับนะปีนหลังคารถนะครับเนี่ยแล้วน้ำก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นแล้วก็สงสารประชาชน นะครับเราไปดูนะครับว่าทางฝ่ายค้านเขาได้ทำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูนะอืมนะครับเดี๋ยวดูนะครับนะก็ดูนะครับดูข่าวสารบ้านเมืองมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวดูนะอืมนะครับก็รัฐบาลจะต้องหาทางด่วนแล้วครับ จะทำยังไงนะ อืมสักครู่นะครับรักชนกศรีนอกนะครับสสพรรคส้มเปิดศึกนายกแพทองธาร นะอยากรู้ว่าคนเชียงใหม่เชียงรายที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมจนออกจากพื้นที่ไม่ได้ทั้งความช่วยเหลือจากเจ้าที่รัฐทั้งอาหารและน้ำไปไม่ถึงในตอนนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ชาวบ้านเขาบอกไปไม่ถึงนะครับกดดู story ไอ จี นายกอิงแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง อยากให้อธิบายความรู้สึกเพราะส่วนตัวเราเชื่อว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าประชาชนรู้สึกอย่างไรชีวิตของนายกอิงคงไม่เคยเจอความยากลำบากนะก็คือเป็นคุณหนูมาตลอดมันเลยไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อันนี้เป็นคำพูดของนะนะครับรักชนกศรีนอกที่มีการโพสต์ไว้ผมก็ไม่รู้ว่าโพสต์ไปทางไหนนะ นะครับทางไอ ไอจีหรือเปล่า นะ เอาจริงๆนะคะไม่ต้องให้พ่อมาคอยสอนตลอดก็ได้นี่เขาเหน็บนะเหน็บนายกอิงนะไม่ต้องให้พ่อคอยสอนแค่คิดให้เยอะกว่านี้หน่อยก็คงไม่มีอารมณ์จะมานั่ง repost story อวยตัวเองในช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังยากลำบากก็หมายความว่ามามา repost story ใน ไอ จี อวยตัวเองว่าตัวเองได้ทำงานแล้วตั้งใจทำงานเนี่ยเนี่ยเขาเหน็บนะ ใจคอคนเรานะประชาชนรอความช่วยเหลืออยู่เป็นแสนเป็นล้านนะครับมานั่งโพสต์ ไอ จี อยู่นั่นเนี่ยแทนที่จะลงพื้นที่นะครับนี่ก็คือคำคำคำพูดของรักชนกศรีนอกที่มีการโพสต์นะครับส่วนจะโพสต์ทาง ไอ จี หรือโพสต์ทางไหน กูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ประชาชนเชียงรายจมน้ำตายหมดแล้วยังห่วงแต่เรื่องลงรูปอยู่เลยอันนี้ประชาชนแสดงความคิดเห็นนะ ไม่ได้ติดตามติดตามแต่เพิ่งกดเข้าไปดู story บอกตรงๆเห็นแล้วเหนื่อยใจผู้นำประเทศ repost แต่เรื่องที่คนมาชมตัวเองว่าสวยว่าสดใส <laughs> เขาช่วยกันแชร์ขอความช่วยเหลือช่วยกันแชร์ตำแหน่งผู้ประสบภัยช่วยกันแชร์ช่องทางรับบริจาคช่วยกันแชร์พื้นที่อพยพส่วนนายกอิง repost วันเกิดเพื่อนโอ้โหเนี่ยประชาชนเขาบอกว่านายกอิง repost วันเกิดเพื่อนนะเหมือนไม่ได้สำนึกไม่ได้ มีใจอะไรกับประชาชนเลยมาเหมือนตัวเองไม่ได้เป็นนายกประชาชนเดือดร้อนหนักหนาขนาดนี้ทุกคนต้องออกมาช่วยเหลือกันเองนะครับก็คือต้องเอาตัวรอดกันเองเห็นมีแต่อาสาสมัครกู้ภัยทหารที่เข้าไปดูแลเห็นแล้วโคตรเศร้า นะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเนี่ยผมอ่านให้ฟังนะครับฟังแล้วเศร้า ขนาดกูอ่านคอมเมนต์นะครับของประชาชนในกูยังเศร้าเลยแทนที่จะแชร์ตำแหน่งผู้ประสบภัยแชร์ช่องทางบริจาคแชร์พื้นที่อพยพกลับไปแชร์วันเกิดเพื่อนโอ้นะครับก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงก็เนี่ยประชาชนก็แสดงความคิดเห็นมาเนี่ยต่อผู้นำประเทศ นะว่ามีภาวะผู้นำมีสำนึกอะไรบ้างไหมหรือว่าเป็นแค่หุ่นเชิดอย่างเดียวประชาชนตั้งคำถามมานะ อีกคำอีกคอมเมนต์นะครับผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับผมผมว่ามันสะท้อน นะสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนนะครับช่องอื่นก็อาจจะไม่อ่านแต่พี่เดจะอ่านให้ฟังนะครับรัฐบาลรู้ล่วงหน้าสามวันว่าพายุจะมาแน่ แต่ไม่มีแผนรับมืออะไรเลยก็บอกแล้วแผนมันต้องมีไม่ใช่มีแค่น้ำลายโดนัลด์ทรัมป์ยัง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 พูดเลยครับว่าอ่ากามาลาแฮร์ริสหาเสียงมีแต่คำสวยๆมันต้องมีแผน มีรายละเอียดว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านจะช่วยยังไง มันไม่มีแผนนี่ไงรัฐบาลรู้ล่วงหน้าสามวันว่าพายุจะมาแต่ไม่มีแผนรับมือไม่มีแผนอพยพคนหน่วยงานของรัฐทำงานช้ากว่าเอกชนมากเป็นแบบนี้ทุกครั้งประชาชนต้องช่วยเหลือกันเอง แถมแพทองธารชินวัตรยังให้สัมภาษณ์อีกว่ากระแสน้ำยังเชี่ยวอยู่พวกเรือยังเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้ประชาชนต้องรอนิดนึงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำห่วยแตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะนี่คือความเห็นของประชาชนนะครับนะครับนะครับคือพูดง่ายเขาด่านายกผู้หญิงคนนี้ว่าห่วยแตกไม่มีแผนรับมือรู้ล่วงหน้า พายุแม่งจะมาสามวันล่วงหน้าไม่มีแผนอพยพ นะครับปล่อยให้บ้านจมรถจมทุกอย่างหมาเหมือแต่ทุกอย่างเดือดร้อนหมด ทำงานช้ากว่าเอกชนนะครับต้องช่วยเหลือกันเองและให้สัมภาษณ์ว่าน้ำยังเชี่ยวอยู่ นะเพราะฉะนั้นเรือจึงเข้าไปช่วยเหลือไม่ได้แม่งพูดอยู่แค่นี้นะครับนี่คือความเห็นประชาชนนะ ไม่ใช่ความเห็นกูนะ นะครับนะนะครับเป็นไงพี่น้องคิดว่าความเห็นของพี่น้องประชาชนที่เขาที่เขาแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลนะต่อไปครับอ่าอืมเดี๋ยวก็เสลอไปผัดข้าวแบบบลูทูธอีกนะเห็นนะก็เดี๋ยวนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแถลงนโยบายเสร็จก็ลงไปแล้วก็ไปผัดข้าวเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ความเห็นประชาชนนะนี่กูอ่านให้ฟังเลยเนี่ยทีมงานนายกนะถ้าคุณฟังเนี่ยคุณนี่อ่านให้ให้ฟังนะเพราะว่ามันไม่เคยฟังเสียงประชาชนเนี่ยกูก็อ่านให้ฟังเลย หวังอะไรกับนายกบ่มแก๊สพวกเธอช่วยตัวเองอยู่นะนะครับอืม ได้นายกแบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอต้องทำใจหรือเปล่าคะนี่เขาบอกเลยเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอนะเป็นนายกคุณหนู นะครับอืมนะนะครับมีอะไรบ้างครับ เอ่อนะครับนะครับมีอะไรบ้างครับอืม เห็นหัวประชาชนบ้างนะคะแค่ตอนอ่าอ่าสนใจประชาชนเฉพาะตอนหาเสียงเพื่ออ่าให้คนอ่าลงคะแนนเสียงหรือเปล่าครับเพื่อให้ได้อำนาจมาเมื่อได้อำนาจมาแล้วก็จะเหยียบคำพูดตัวเองทำทุกอย่างทุกทางเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็คือพูดง่ายตอนหาเสียงก็แบบไง โกหกประชาชนหรือเปล่าพอได้อำนาจมาประชาชนหลงเชื่อ ก็กาคะแนนให้พอมีอำนาจแล้วก็เหยียบหัวเหยียบคำพูดประชาชนหรือเปล่านะไม่สนใจประชาชนที่กำลังเดือดร้อนหรือไม่นี่ผมอ่านคอมเมนต์นะเนี่ย เนี่ยเห็นนะเป็นยังไงบ้างล่ะ อ่ากราบเรียนท่านนายกคนสวยเช้านี้ที่เชียงรายท่านเห็นพ่อขุนขึ้นไหมครับเนี่ยจมเลยพ่อขุนจมเลยอ่ะเนี่ยแหละครับคนเชียงรายตอนนี้เชียงรายน้ำท่วมทุกพื้นที่ครอบคลุมไปห้าอำเภอแล้วค่ะนี่เขาถ่ายรูปถ่ายอะไรมาเนี่ยเข้ามาดูบ้างไหม นะนะครับนะครับเข้ามาดูบ้างไหมนะครับเนี่ยประชาชนเนี่ยเขานะน้ำท่วมห้าอำเภอหมดแล้วครับนะหมดแล้วค่ะนี่นะฮะ เราแค่คนธรรมดา อืมเรายังไม่กล้ามีความสุขเลยในขณะที่เรากินอิ่มนอนหลับแต่คนที่เชียงรายเขาลำบากเดือดร้อนไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันมาสองวันแล้วค่ะ เราทำไม่ได้จริงๆโคตรสงสารคนที่เขาลำบากเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้นะครับทุกวินาทีมีค่าความหิวมันทรมานแถมน้ำจะมาเพิ่มอีกไหมก็ไม่รู้ไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเลยประชาชนช่วยประชาชนนับถือหัวใจประชาชนกันเองเลยจริงๆคือพูดง่าย คนเชียงรายที่โพสต์เนี่ยนะครับคือสิ้นหวังกับการทำงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นนายกคณะรัฐมนตรีอะไรเนี่ยดูจากข้อความที่เขาแสดงความคิดเห็นทางโซเชียลเนี่ยนะครับสิ้นหวังครับเขาใช้คำว่าประชาชนช่วยประชาชนกูฟังแล้วก็หนาวเหน็บกระดองใจเลยนับถือหัวใจประชาชนกันเองจริงๆพวกเขาเหล่านั้นต้องช่วยเหลือตัวเองครับพี่น้องครับสิ่งที่พี่เดเนี่ยเปิดเวทีนะครับแล้วเอาสะท้อนความเห็นของประชาชนมานะครับช่วยพี่เดนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับช่วยกันหน่อยนะฮะเพราะพี่เดก็ไม่ได้มีส่วนในการทำมาหาแดกอะไรครับนะช่วยเคาะมือถือนะครับเปิดการมองเห็นนะครับนะนะพี่เดทำให้ดูแล้วนะเคาะเคาะนะครับกดเป็นรายการโปรดกดแชร์กดนะครับนี่ครับสะท้อนความเห็นประชาชน แหมกูโคตรชอบเลยประชาชนช่วยประชาชนนับถือหัวใจประชาชนกันเองเลยจริงๆจุกรู นะครับก็ฝากท่านนายกอย่าไป repost วันเกิดเพื่อนอะไรนะนะประชาชนจะตายกันหมดแล้ว นะครับนะนี่ครับนี่ผมอ่านให้ฟังแล้วนะ นะครับแต่ละ story ของนายกอุ๊งอิ๊งนายกคุณหนูลูกลูกลูกคุณทักษิณ นะอ่า repost happy birthday เพื่อน นะครับ repost ชมคนอ่าที่บอกว่าตัวเองสวย repost คนที่ชมว่าตัวเองอ่าว่านายกอิงเป็นคนสวยเป็นคนสดใสในขณะที่ชาวบ้านปางตายและตายจริงกู้ภัยสู้อยู่หน้างานไม่มี reaction สามัญสำนึกอะไรเลยหรือเปล่าโอ้โหนะครับนะครับอืม นะครับเนี่ยนะเนี่ยดูเนี่ยไปโพสต์นะครับนายกพี่อิงสวยทุกวันนะครับโอ้โหนะครับมันมีกาลเทศะหรือไม่นี่นะครับนี่ผมอ่านนะ ผมอ่านมาจากความเห็นของประชาชนอ่านนะครับ ผมคิดเองไม่ได้นะครับเขาสะท้อนนะครับเพราะฉะนั้นคุณหนูนะครับคุณหนูเป็นนายกนะครับคุณหนูไม่ใช่เป็นลูกเจ้าสัวนะครับตอนนี้คุณหนูนะเป็นนายกแล้วทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงกาลเทศะนี่ประชาชนเขาบอกมานะ อีกคนหนึ่งครับคอมเมนต์นะครับตอนนี้คุณหนูอิงคงกำลังเลือกชุดลงพื้นที่อยู่ค่ะประชาชนที่ประสบภัยใจเย็นๆนะคะรอหน่อยเดี๋ยวว่าเราจะใส่ชุดไหนดี <laughs> โอ้คอมเมนต์ประชาชนนะครับนี่ครับนี่อ่านนะครับอ่านนะครับนะครับ อ่าหน่วยงานตอนนี้หน่วยงานของรัฐพึ่งพาไม่ได้เลยจริงๆนะไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนเลยเอกชนและภาคประชาชนชุมชน action เร็วมากความเดือดร้อนด้านภัยพิบัติคือ priority คือต้องมาก่อนนะความเดือดร้อนต้องมาก่อนไอ้เงินที่แจกเอาไปช่วยน้ำท่วมดีกว่าสำคัญและเร่งด่วนที่สุดที่ต้องช่วยเหลือนี่ไงนี่นี่คือเสียงจากประชาชน นะ เป็นรัฐบาลก็ต้องฟังนะฟังไว้นะเขาบอกเนี่ยเขาบอกเนี่ยเอกชนเร็วกว่าช่วยเหลือเร็วกว่า priority กว่าสำคัญกว่าเร่งด่วนเร่งด่วนสุดนะครับอืมนะ เอ่อนายกอิงบอกว่ารอแถลงนโยบายเสร็จ ครับเดี๋ยวค่อยสั่งให้ช่วยประชาชนเฮ้อเขาถอนหายใจนะเออกูชอบนะเฮ้อ สภาพ สภาพสภาพผู้นำประเทศไทยนะครับเอ่อรอแถลงนโยบายเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อยสั่งให้ไปช่วยเหลือประชาชนสภาพสภาพ จุกรู โอ้